ครับสวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็น Vespa Sprint นะครับ เป็นรุ่น s หนึ่งร้อยห้าสิบ Collection นะฮะ เป็นสีเทาแลมโบนะฮะ ตัวนี้สีสวยเดิมตรงเล่มนะครับ ตัวนี้ยกเลิกผลิตแล้วนะครับ สีนี้ไม่มีผลิตแล้วนะฮะ ถ้าใครหาอยู่ก็แนะนำนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพก็ผมตีไปเลยครับ เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กุญแจชิปมีครบสองดอกนะครับ book service คู่มือมีครบนะครับ เช็คระยะรอบพันกิโลไปแล้วนะฮะ รอบ ห้าพัน กิโลยังไม่ได้เช็คนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คให้ก่อนส่งมอบรถนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นน็อตเลสนะครับ ด้านหน้านะฮะ ห้าตัวล็อกล้อหน้านะครับ นะภาษี สองห้าหกเจ็ด นะครับ กระจกมีให้นะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ ข้างเดิม มาร์กน็อตครบนะครับ มีตะแกรงหลังให้นะครับ แบบใส่ top box นะครับ เป็นกล่องด้านหลังนะครับ เครื่องเงียบมากๆนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ท่อสะอาดนะครับ รถคอท่อสะอาดนะครับ เครื่องก็สะอาดนะฮะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับ สำหรับคนไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ